สวัสดีครับมื้อนี้พา <coughs> น้องหมามาย่างเล่นจะเข้า นอนหลาย หาตัวมันใส่ใส่ก็นอนหันเลยพี่น้องผมเงือดที่กันเลย <coughs> ตัวนี้ไอ้โกงกว่าหมู่นี่ นอนข้างเบิดคืน ลูกมาเบิ่งสองสามเทื่อพุ่นนี่ หลังอ่านนี่พี่น้อง บางแก้วไกลๆ มื่นตาสามมือสี่มือนะ มื่นตา แม่เพิ่นสงสัย บ่ต้องเลย โอ้ นอนใส่กันนอนเนาะมาหน่อยเออเออเออ เนี่ยตัวนี้หนาขี้โกงให้นี่ เออเออกัดไฟนะ มันแม่นนมเลยนี่ มันแม่นนม มันแม่นนมดอก เออ บางแก้วใกล้ๆ บางแก้วใกล้ๆ บางแก้วแพนด้าพี่น้อง บางแก้วแพนด้าโว้ยหมาขี้ขานดอกตัวนี้ เอามาย่างยักหน่อย ดำลังอ่าน หมาแพนด้า นี่ ไอ้หมาแพนแพนด้าดำตัวนี้ เบิ่งสีขึ้น นี่ขึ้นมาดมอันนี้แพนด้า เหลืองๆ โอ้ย หมาแพนด้า หายไปเล่นมาดิ อย่าดื้อหลาย ตัวนี้แหละคือตัวผูมันข้างเบิดขึ้นเลย โมเมน นี่ โมเมน นี่ เทิกนี่งาม ข้างเบิดขึ้นเลยพี่น้อง ไปใส่เนาะ ไอ้เหียนจะไปทางไหนอยู่นี่ โอ้ยโอ้ย ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดไปใส่ไปใส่ระดับมันคือกระเดือไปใส่ กระเดือไปใส่ กระเดือไปใส่มันแม่นมองไป กระเดือไปใส่ ทำมาย่างเล่น โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย ห้องไปเห็นไปก็ไปห้อง ไปรถ ไปรถผุนไปแล้วกระดือกระดือ โอ้ยออกกำลังกายนี่กินแล้วก็นอนอยู่ ขี้โผมันใหญ่แห้งเลยนี่ แม่เพิ่นก็เลีย เออไปพูดพูดพูดไปพูดพูดพูด เอออย่าห้องอย่าห้องบ่ได้ด่าบ่ได้ด่า บ่ได้ด่านี่แหละเขาบ่ได้ด่า เขามามักด่าหมาดอก โอ้ย เอ้ย บางเกี่ยวกันหน่อยหน่อยโอ้ย อยากไรหูได้ป่ะนี่ หายแต่ในห้องโอ้ยตัวนี้ห้องเก่งกูมู โอ้ยโอ้ยอย่าไปกัดหำอย่าไปกัดหำลูกดิ อือ อือดื้อแฮง ยุงแหละพี่เนี่ย มันหวยหมาดิ โอ้ย โอ้ยหมาขนมหมานมยาน หมานมยาน เออ ไอ้นอนอุดอู่อยู่หันกับมาพามาเล่นเนี่ยนี่ล่ะ เออพามารอเล่นพามารอเล่น ไอ้แม่เพื่อนไอ้ ไปพาบักขี้อ้วนก็มาติดลูกก็เดี๋ยวนี้เห็นไหม เออไปได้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  นอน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  โอ้ย โอ้ยบ่ได้ด่า บ่ได้ด่าลูกดอกโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ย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 จะหายจะหาย ถอยถอย โอ้ย ยุงแล้วพี่น้อง พาพากลับแล้วพากลับแล้วเออซ้ำนี่พ่อ ไปไปไป เออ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  เออ โอ้ย เออ โอ้ย แพนด้าหน่อยตัวนี้บ่บ่ห้องเว้ย แพนด้าตัวนี้บ่ห้อง หลอดมาเลี้ยงน้องเว้ยหลอดนี่หลอดนี่ หลอดมาเลี้ยงน้องเว้ยนี่ มาเลี้ยงน้องมาเอาอีกตัวเนี่ย มาเลี้ยงซอยนี่ มาเลี้ยงซอยกัน ปวดหัวกับมันน่ะนี่นี่ เออเขาบ่ได้ด่าเขาบ่ด่าเขาบ่ด่า มันสิด่าหมาด่าหมาบ่ได้ดอกบ่มักด่าหมา เออ ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับกับพามาเล่นกับน้องหมาครับวันนี้ กำลังมื่นตาพามาออกกำลังกาย น้อยหนึง ก็ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปเนี่ย ผสมประสานกันมื้อนี้พาน้องหมามาเล่นนำ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ